อะไรที่แบบ must have ฉันต้องมี
จะต้องเป็น black cushion ค่ะ แล้วก็เป็นลิปเนื้อ
ค่ะ
velvet ค่ะ ก็คือ sensual powder matte ตัวนี้คือจึ้งมาก ใช่ อยากให้ทุกคนตำ
ก็คือทางของเราเลยเนาะเรามันคนสวย
อุ้ยพูดได้เหรอ
เออ นิดนึง
แล้วมีแบบเรามีตัวอื่นอีกไหมที่แบบเราเคยลองใช้แล้วเราแบบติดใจเหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ จริงๆ คือใช้หลายตัวมากๆ มีสเปรย์ mist ค่ะ ที่เป็นของเซรั่มนะคะ เซรั่ม mist แล้วก็แอรี่บัตนะคะ เป็นแป้งเบลอรูขุมขน อันนี้คืออยากป้ายยาสุดๆ เพราะว่า หน้าร้อนเนาะเราจะมีปัญหารูขุมขน แต่ว่าของเฮล่าเนี่ยเขาจะออกผลิตภัณฑ์เป็นแป้งสีขาวๆ ใช่ มันเป็น feel แบบ primer เนื้อแป้ง ทาปุ๊บคือเบลอรูขุมขนแล้วผ่องใสมากๆ
ก็คือไปแดนหน้าห้านได้ไม่มี
แดนหน้าฮ้านได้เจนนิสลองมาแล้ว
เป็นยังไงคะบรรยากาศจาก EDM สู่หน้าห้านของเรา
คือบอกเลยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์มาก เพราะว่าหน้าฮ้านอ่ะเจนไม่เคยไปแล้วนั่นคือการไปครั้งแรก น้องๆพนักงานอ่ะหลอกไป บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปคอนเสิร์ตนะ อยากแบบไปทำกิจกรรมกับพี่เจอะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดว่าจะมาแบบคอนเสิร์ตแบบหมอลำแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าหุย feel หมอลำอ่ะมันขนาดนี้เลยเหรอ ด้วยแบบสายตาเราคือมองแดนเซอร์ แล้วก็ขนนกอ่ะแล้วก็แบบแสงสีอะไรอย่างเงี้ยคือมันประทับใจจริงๆ ชอบก็เต้นตามสุดฤทธิ์เลยค่ะ
ก็คือทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันทั้งคืนที่สุดยังอยู่เลยหน้าเนี่ย
เออ สำหรับเราประสบการณ์หน้าห้านมันแบบมัน special ยังไง
ก็เป็นความรู้สึกแปลกใหม่ค่ะ เพราะเราไม่เคยแบบได้ไปหน้าฮ้านหรือว่าไปดูหมอลำจริง ๆ รู้สึกว่า สนุกมากอยากไปอีกอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้มันเคยผ่านตาไหมว่าแบบว่าเขาสนุกขนาดไหนแล้วแบบเราไปจริงมันสนุกขนาดไหน
ใช่ เคยเห็นค่ะ เคยเห็นพี่ๆแบบพี่ๆกระเทยส่งมาแบบไปกันอะไรเงี้ยเจนนิสแล้วก็เห็นพวกพี่เขาอะตีลังกาบ้างอะไรเงี้ยเต้นแบบสุดๆ เจนก็งงว่าเอ๊ะทำไมทำแบบนั้น
มันไปถึงเบอร์นั้นได้ยังไงใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไปสุดเบอร์นั้นได้ยังไง เราก็ไม่คิดเนาะ แต่เราก็เกือบไปถึงตรงนั้นเหมือนกัน
จุดแตะจุดเหมือนกัน
ใช่ตอนเราไปก็อึ้งเหมือนกันค่ะ
เออเราถึงจุดไหนคะเราไปถึงจุดตรงไหนเลย
ยังไม่ทันตีลังกาค่ะ แต่ว่าเอวตื่นมาเอวเคล็ดอยู่ค่ะ
เอวลั่นปัดอยู่
เอวลั่นปัดลั่นปัดสุด
ก็คือต่อไปก็คือถ้าชวนปุ๊บพร้อมไป
พร้อมออกเลยค่ะ แล้วจะใส่เสื้อผ้าสบายกว่านี้
อ่า
ใช
มีบท่เรียนแล้ว
มีบทเรียนแล้ว
อีกอันหนึ่งอัปเดตเรื่องงานของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อัปเดตเรื่องงานกันหน่อย
ค่ะ ตอนนี้ก็เรื่องงานนะคะ ก็จะมีเป็น2เรื่องค่ะ เป็นหนังค่ะ เรื่องผีจิกนะคะ ร่วมงานกับทางโมโนแม็กแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่เบิ้ลปทุมราชด้วย ซึ่งตัวเจนก็เพิ่งเล่นเป็นผีครั้งแรก ไม่รู้พูดได้หรือเปล่า แต่ชื่อเรื่องเขาชื่อว่าผีจิก ก็เลยพูดเลยละกัน แล้วก็
เราต้องเป็นผีเรา
เราต้องเป็นผีแล้วแหละต้องลองเนาะสักครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Zomvivor ค่ะ เกี่ยวกับซีรีส์ซอมบี้ซึ่งหูวิ่งหนีตายแบบสนุกสุดๆค่ะ แล้วเนื้อเรื่องคือเข้มข้นมากก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าเพิ่งปิดกล้องไปแล้วค่ะ ใช
วิ่งเยอะขนาด่ไหน วิ่งเยอะบรรยากาศในกองแบบยังไงวิ่งกันขนาดไหน
คือเหมือนเล่นเกมอะค่ะ เคยดูเคยหนังที่เราเคยดูกันอะค่ะซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราดูกันอะคือมันเป็น feel นั้นเลยค่ะ เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยคืออินมากเหนื่อยมากค่ะ วิ่งไปวิ่งมาคือรู้สึกซูบเลยค่ะ แบบผอมเลยเหงื่อออกเยอะมาก ใช่
นะคะทำงานกับหนุ่มหนุ่ม
อ๋อ ก็ทำงานกับหนุ่มๆบ้านดูบันดีใช่ไหมคะ ก็ทุกคนน่ารักมาก ด้วยความที่เจนอะเคยร่วมงานอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักเป็นการส่วนตัวก่อนหน้าที่จะแบบมาร่วมงานกันใช่ไหมคะ ก็ enjoy ค่ะ รู้สึกแบบได้ย้อนวันวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ นุนิวน่ารักมาก เพิ่งเคยร่วมงานกับหนูนิว น้องแบบอ่อนโยนมากๆ แบบพี่เจนิสพูดเบาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกประทับใจน้องมาก
ไม่ไหนที่บอกว่าเขาแบบน่ารักอยากเป็นมัมหมี
เออเราเป็นมัมมี่
เราเป็นมัมมี่ตลอดเลย ไม่ว่าจะมูยิมน้องนัท
อ่าอุ้ย
น้องใช่ค่ะ น้องนูนิวก็รู้สึกว่า moment ที่น่ารักคือทุกครั้งที่แบบเข้าซีนการแสดงอะไรเงี้ย น้องก็จะแบบพี่เจนส่งให้ผมด้วยนะ คือต่อให้แบบไม่ได้รับหน้าหนูอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่เจนเอาอีกแบบส่งมาอีกนะ อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ๊ยน่าเอ็นดูจังเลย ก็คือมีอะไรก็คุยกันตลอดนะคะแบบว่าไม่ว่าจะเรื่องบทกินข้าวชวนกินข้าวหรือแบบออกไปทำกิจกรรมข้างนอกก็คือทักหากันตลอด ใช่น่ารักมากๆ
ทำงานกับหนุ่มโดนแกล้งไหมคะ
เออโดนแกล้งไหม
หนูไม่ค่อยโดนแกล้งนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเป็น feel เห็นเราเป็นเจ้เจ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยโดนแกล้งใช่แต่เราก็จะไปแบบรวมตัวกับพวกแบบกลุ่มโตแล้ว พวกแบบว่าพี่ซีพี่แม็กอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
อุ้ยไปเดียวกันอ่ะ
แกล้งเด็กโต
หรอพวกลุงลุงนั่นน่ะนะ เออก็จะไปแบบไปจับกลุ่มคุยกันแล้วก็แกล้งแบบเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย feel แบบเด็กน้อยลูกน้อยอะค่ะใช่
กล้องแล้วเหรอ
ปิดกล้องแล้วเพิ่งปิดไปไม่นานนี้เองค่ะ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่อะคะ
เออจะได้
น่าจะปีหน้าค่ะ ไม่ใช่ค่ะ กลางปีหน้าไม่เกินใช่
เรียกว่าต้องรอดูแหละ
เรียกว่าต้องรอดูเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเข้มข้นมากๆ เป็นซีรีส์ซอมบี้ที่จริงจังค่ะ เอฟเฟกต์คือ หนูเห็นต่อหน้ายังกลัวนะ กลับไปฝันอะ
วิ่งสุดไหมวิ่งฉ่ำ
ที่สุดค่ะ ไม่ได้วิ่งธรรมดานะคะ ขึ้นลงบันไดแบบว่าหลายชั้นมากๆ ก็ท้าทายหอบเลยค่ะ
อันนี้คือพีคในการทำงานที่เหนื่อยๆมาก
ก็น่าจะใช่ค่ะด้วยการออกแรงนะคะ คือก่อนหน้านี้เรามีการเวิร์กช็อปเขาก็ให้เราไปฟิตเนสฟิตเนส warm ร่างกายให้แบบมีกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยจะได้แข็งแรงไม่วูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลางวันก็เทคนิคของแบบนักแสดงก็จะกินพวกแบบ วิตามินเสริมอะค่ะ ใช
ต้องมี energy drink มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบ
่ ตลอดเวลาใช่ยาแบบยาชูกำลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำสีเหลืองๆสปอนเซอร์เข้าสุดๆ
แล้วผีจิกนี่คือต้องขั้นตอนไหนยังไงล่ะคะผีจิก
สิงหานี้ได้ on air แล้วค่ะ ใช่ สิงหานี้ได้ on air แล้วค่ะ ก็เหลือวันลงเสียงอีกนิดนึงค่ะ วันที่ 15 นี้ แล้วก็เดือนหน้า เอ๊ะ เดือนหน้าหรือ น่าจะเดือนหน้านี้ค่ะ ได้ on air แล้วค่ะ
เป็นผีครั้งแรกของเรา
เป็นผีครั้งแรกของเราค่ะ
เป็นยังไงคะผีสวย
เป็นผีแบบเป็น อ๋อ หนังเรื่องนี้เป็นแนว comedy ค่ะ ใช่ เป็นเรื่องตลกค่ะ เป็นผีตลก
เราก็เลยเป็นผีที่สวย
ไม่สวย
สวยเหรอ
ไม่สวย แต่ตลกค่ะคือใต้ตาดำก็คือแบบที่สุดเลย ใช่
เจนนิสมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่โด่งดังใน TikTok กับข้าวบ้านเจนิส
เออ กับข้าวบ้านใช่
ที่กินจะเป็นพอเป็นพิธี
ค่ะ
ใช่เป็นพิธีบวงสรวง
พิธีบวงสรวง
ค่ะ
ใช่
พิธีบวงสรวงก็คือจริง
เป็น
ๆ แล้วบ้านเจนอะค่ะ คนเยอะมากอยู่กันเยอะมาก แล้วทีนี้เขาก็เลยต่อให้เราสั่งมาค่ะ คือเราก็จะมีการแยกไว้ เพราะว่าคนที่บ้านเยอะ แล้วมีข้างในมีอีกหลายบ้านอีก ป้าน้า ย่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บ้านเราอีกก็เลยสั่งมาเยอะมาก ก็อย่างที่เห็นค่ะพิธีบวงสรวงจริงๆ แต่ไม่ได้แบบกินเหลืออะไรอย่างงี้นะทุกคน ใช่แล้วก็มีแบบลูกน้องหรืออะไรเงี้ยคุณพ่อก็จะไปให้ลูกน้องค่ะ
แต่ละวันที่เดินไปเห็นโต๊ะกับข้าวตกใจเองบ้างไหม
หรือความเคยชินแล้วเราสู้
ปกติเลยค่ะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเออปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่คือของเราอะจะทรมาน เพราะว่าด้วยแบบหน้าที่การงานของเราเราต้องไว้หุ่นตลอดเวลา ทุกครั้งที่ลงมาก็จะผอมได้ยังไงอ่ะพอเห็นข้าวที่บ้านแล้ว อยากกินค่ะ
แต่รู้ใช่ไหมว่าทุกคนอยากไปร่วมโต๊ะด้วย
ทราบค่ะเห็นจากคอมเมนต์แล้ว
ลองจัดอีเวนต์ไหมคะอีเวนต์ไทยข้าวบ้านเจนิสอะไรอย่างเงี้ยไหม
แบบ เออ
ได้นะคะ ได้นะคะ เดี๋ยวจัดดูค่ะ
เราลองแบบเหมือน fan meet ชวนแฟนคลับมาอะไรอย่างงี้ไหม่
แฟนมีตใช น่าสนใจค่ะเรื่องนี้
ปกติเราก็จัดเต็มกันอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ จัดเต็มอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
จะมีอลังการกว่านี้อีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ อันนี้น่าจะรู้สึกว่าก็ทำเต็มที่ในทุกๆวันเลยค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าแบบเป็นพวกที่มีงานแบบไม่ปกติมันจะไปได้ถึงขั้นไหน นี่ขนาดวันปกติ
ไม่ อันนี้ปกอ๋อถ้ามีงานเหรอคะ
ถ้ามีงาน
คือมีเต็นท์แอร์ยกเต็นท์กลางแบบว่ากลางแจ้งที่บ้านก็จะมีบริเวณใช่ไหมคะ ก็มีเต็นท์แอร์แล้วก็เอาพวกอาหารร้านดังอะค่ะ
อ่า
แต่ละที่มาตั้งซุ้มค่ะ แล้วก็แบบกินเหมือนเวลาจัดงานอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ก็คืออีเวนต์หนึ่ง
อีเวนต์ก็ อย่างนี้เรียกอีเวนต์ไหมคะ
อีเวนต์
จริง feel นั้นเลยค่ะ
โอเค
อ่ะถ้างั้นเอาฝากผลงานแล้วกันค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะคะ ทุกคนยังมี2เรื่องนะคะ ผีจิกแล้วก็ซอมไวเวอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ